รถติดมาก
ใครไม่มีร่ม
รถติด
ได้นะร่มร่ม
เฮ้ยสิว
อุ้ยเออเม็ดก็
เฮ้ยมีจิ๋ว
เม็ด
บีบเองด้วยใช่
อ่ะพี่แป้งถ่ายได้ยังรีบถ่าย
นี่ออกมาจากแบงค์สิบโมงครึ่งอ่ะ
แป้งแป้งถ่ายได้
เห็นไหมเนทแบบแบบ
คิดในใจ
แย่มากรถติดมาก
โอ้โหน้อง
ไปเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันลูก
ไปแล้วนะ บอมบ๊ายบาย
บอมเมื่อไหร่เจอกันใหม่
แม่แม่สวัสดีค่ะ
เราจะไปฝนหนักอีก
มันเทศญี่ปุ่น มันเผือกเหรอคะ
มันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นอร่อย
มันญี่ปุ่นไปแล้ว
อ๋อได้เลยโอเคค่ะ
มันแก้วบ้านเนทอ่ะ
ของอยู่ที่พี่ไบร์ทนู่นน่ะ
ไหวไหม
ไปค่ะ
ให้พี่เป้มาช่วยก็ได้ลงพี่เป้มา พี่เป้มาช่วยถือดีกว่า เดี๋ยวลืมละ ของเยอะเดี๋ยวให้พี่เป้มาช่วยดีไหมเนี่ย ไม่ต้องหาพี่เป้ดีกว่าพี่เป้มาช่วยถือของ มาช่วยแม่ถือก่อนนะ โอเคเรื่องไหนอยู่นี่มันเบาหมดเลยอ่ะ
ได้ไหมเพื่อน เอาเลยเอาเลย
มันหลบเขาเนี่ยของนางเขาไม่ดี
อ้าว แถวนี้โอ๊ตอะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่ฟ้าร้องแล้วไม่ใช่ฟ้าแลบใช่ไหม
แปดแปดนี้แปด
อ๋อพี่พี่เชิญเลยค่ะพี่พี่เชิญเลยค่ะ
เลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวรอพี่เขามาเอาแหละ
ไป
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ อ๋อมันออนอยู่เฮ้ยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
บังไหมครับพี่ดอม
นี่ใส่รวมได้ เออ คนถือมาก็ไม่ลำบากครับ
โอ้โห สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ตอนเย็นเจอกันลูก
นี่จ้ะ
บ๊ายบาย
อยู่ไม่กี่คนอยู่อยู่
ฝากทำบุญก่อน ฝากทำบุญหน่อย